เคนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับนี่ก็น่าจะอ่าอยู่ใน RedM เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่รู้ว่า episode ที่เท่าไหร่ที่เราได้มาพัฒนาเซิร์ฟเวอร์ RedM นะ ก็ในส่วนของวิดีโอนี้เนี่ย ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ เป็นแจกในส่วนของอ่า Dev ทู นะครับ เป็นในส่วนของเปลี่ยนสภาพอากาศ หรือปรับเวลาอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับ Dev ทู เอาไปใช้งานได้เลยนะครับเนาะตัวนี้ก็คือจะปรับแล้วก็จะเห็นตรงกันทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าเกิดลงตัวนี้ไปเลยนะ ก็คือจะครบเลยนะครับ เห็นสภาพอากาศตรงกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ เห็นเวลาตรงกันทั้งเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็มีเมนูในการปรับสภาพอากาศของแอดมินด้วยนะครับ ส่วนนี้เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับทั้งทุก framework นะครับ standalone นะ ตัวนี้ก็แจกให้ใช้งานกันฟรีนะครับ ก็สามารถโหลดได้ที่ Discord ใต้คลิปเลยนะ โอเค เราไปดูกันเลยครับผม โอเค ก็จะเป็นในส่วนของคำสั่งนะครับ เปิดได้เลยนะ นี่ครับ ดับเบิลยู ไอ แบบนี้นะครับปึ๊บ นี่จะเป็นในรูปแบบเมนูแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นของฝรั่งนะครับ ที่ผมเอามาทำต่อเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นปรับในส่วนของเวลานะครับ นี่ นี่เลยนะ นี่ ปรับวันเวลานะครับ นี่ สมมติผมจะปรับเวลาเป็นตอนกลางคืนนะ ผมจะปรับไปสักอ่ายี่สิบสองแล้วกันนะครับ ยี่สิบสอง สิบห้านาทีนะ ปึ๊บ โอเคครับ รอดูครับ นี่ครับ จะเริ่มเปลี่ยนในรูปแบบนี้เลยนะ นี่เลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ มืดละ โอเค เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็สามารถปรับอย่างอื่นได้เช่นเดียวกันนะ อันนี้ปรับได้หมดเลยนะ ปรับสภาพอากาศยังได้นะครับ นี่ ปรับสภาพอากาศฝนตกอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนนี้เนาะ โอเค ปรับอย่างอื่นได้นะ เห็นไหมนี่ ปรับฟีดเวลาได้นะครับ โอเค ขอปรับไปตอนเช้านะครับ พอดีมันดู มันดูยากนะครับ เออโอ้โห แสบตา โอเคนะครับ นี่ ปรับสภาพอากาศได้ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นฝนตกดูนะครับ ฝนตก เอ่อ ทันได้มีไหม อ่า นี่ครับ นี่ฝนตกนะ ฝนตกฟ้าผ่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะ สำหรับวิดีโอนี้ก็สั้นๆนะครับ ก็มารีวิวในส่วนของตัว Dev ทู ปรับสภาพอากาศอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ฟ้าร้องแล้วนะ โอเค ก็สำหรับท่านใดที่สนใจทรัพยากรหรืออยากได้ทรัพยากรตัวไหนก็สามารถติดต่อได้ที่ Discord ได้เลยนะ ทรัพยากรตัวนี้ก็โหลดได้ฟรีที่ Discord ครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ เจอกันครับผม จุ๊บมั่ว